สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนวันนี้นะคะ ก็กลับมาพบกับมินอีกครั้งหนึ่งนะคะ วันนี้นะคะมินจะมารีวิวสลามนะคะนี่ค่ะ ซื้อจากร้าน 20 บาท เอ้ย 10 บาททุกอย่างนะคะนี่ค่ะ ชื่อร้านว่า Strawberry Club นะคะนี่ อันนี้ก็อยู่ข้างๆโรงเรียนนะคะ อันนี้เราก็ไปซื้อมาใหม่เหมือนกันนะคะ เราจะมาวางสลามนะคะ เรามาดูสลามกันเลยค่ะ อันนี้นะคะก็คือสลามสีใสนะคะ สีส้มนะคะ อันนี้ก็คือสลามสีส้มนะคะ ก็ได้น้อยมากเลยนะคะ แต่ก็แค่ 10 บาทนะคะ ร้าน 10 บาทนะคะ ถูกมากๆเลยค่ะ และกระปุกก็สวยมากๆเลยนะคะ นี่นะคะ ก็ไม่ฟินนะคะ นี่ นะคะ ตอนนี้มากๆเลยนะคะ สีก็ใสมากๆเลย ก็จะมีรูปอื่นอีกนะคะ เป็นรูปผลไม้แบบนี้เลยนะคะ นี่ค่ะ นี่นะคะ ร้าน 10 บาทนะคะ ก็น่าซื้อมากๆเลยนะ นี่นะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวเราจะจิ้มให้ดู นี่ วันนี้นะคะก็ขอลาไปก่อนนะคะสำหรับการรีวิวสลามสูตรส้มนะคะ อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์และกด Subscribe นะคะ วันนี้ขอลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย